ผลออกมาแล้วสำหรับการตรวจวันนี้นะคะ ซึ่ง อ่า พี่น้องเดาเบิ่งของใครเป็นของใคร คือแบบ ตอนแรกแม่จ๋าบ่ได้ตรวจนะคะ พอดีป๊าป๊าเพิ่นออกไปเฮ็ดงานไปออฟฟิศบัดนี้ขากลับเพิ่นเลยว่าเพิ่นจะแวะร้านยาแล้วก็พอดีอ่าผล อ่าไว้สำหรับ test เนี่ยคือเฮาบ่มีมันหมดเนาะป๊าป๊าเพิ่นก็เลยแวะไปซื้อยาเพื่อน้องอเล็กมีไข้ตอนกลางคืนนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยแบบเอะใจจั่งใดบ่รู้เพิ่นก็เลยไปซื้อที่ตรวจมาพร้อม สรุปแล้วก็คือ ตรวจสองอัน ของแม่จ๋ากับของน้องอเล็ก ป๊าป๊าไม่ตรวจเพราะว่าป๊าป๊าไม่ได้เป็นอะไรป๊าป๊าปกตินะคะ แต่ที่นี่แม่จ๋าก็ว่าแม่จ๋าอาการดีขึ้นแม่จ๋าก็บ่ตรวจนะคะ แต่ว่าถามว่าดีขึ้นดีขึ้นแค่ไหนแม่จ๋าก็ยังต้องกินยาอยู่เพราะว่าอาการบ่เต็มร้อยเนาะที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วก็ ก็คือแบบ บ่ได้กลิ่นกินอาหารกินหยังก็คือมีแต่ขมอย่างเดียวบ่ได้รสชาติหยังอะนะคะ ทีนี้ผลการตรวจนะคะ น้องอเล็กตรวจก่อน ทีนี้ <laughs> แม่จ๋าก็เลยต้องตรวจตามหลัง ก็ตกใจกันนิดหน่อยเพราะว่า อ่า อันนี้คือของแม่จ๋านะคะบ่มีหยัง แต่ว่าของน้องอเล็กตรวจนะคะ นี่ของน้องอเล็กนะคะ ตรวจปุ๊บก็ขึ้นเลยค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ตั้งแต่เมื่อวานเนาะมื้อแรกที่ว่าเป็นไข้ก็คือไข้ทั้งคืนมื้อคืนก็ไข้มื้อเช้าก็วัดได้สามสิบแปดนะคะ อาการไข้เพิ่นแต่ว่ามื้อนี้ค่ำตกค่ำมาเนี่ยก็คือว่ารู้สึกว่าโตเย็นลงนิดนึงนะคะนี่แหละ นี่คือผลตรวจค่ะพี่น้อง สรุปแล้วก็ <laughs> มีหนึ่งในนั้นติดนะคะ แต่แม่จ๋าคิดว่าป๊าป๊าก็บอกว่าแม่จ๋าน่าจะติดก่อน แต่ว่าพอดีตั้งแต่ ที่ไปเที่ยวมาแล้ว เพราะว่าไปไปเกาะมื้อแรกแม่จ๋ากะ ไปฮอดมื้อแรกยามมื้อเช้ามาแม่จ๋าก็เป็นเลย ป๊าป๊าก็เลยว่าแม่จ๋าอาจจะหายแล้วตรวจบ่เจอนะคะ เพราะว่าเราไปเกาะกันอาทิตย์หนึ่งเนาะแล้วก็เพิ่งมาตรวจมื้อนี้นะคะแม่จ๋าก็บ่แน่ใจว่าจะใช่บ่เนาะเพราะว่าทุกครั้งก็คือแบบครั้งก่อนเนาะป๊าป๊าก็ว่าน่าจะน่าจะแม่นแต่แม่จ๋าว่าบ่แม่นเพราะว่าแม่จ๋าเป็นทอนซิลอักเสบก็รู้อยู่รู้โตอยู่นะคะ นั่นล่ะป๊าป๊าเพิ่นก็เหมารวมว่าครั้งก่อนมันก็เป็นแต่ว่าบ่ได้เป็นดอกแม่จ๋าว่าเนาะแต่ครั้งนี้ก็คือว่าเพิ่นว่าเป็นอยู่แต่ว่าหายแล้วนะคะนี่ แล้วทีนี้น้องอเล็กเป็นทีหลัง <laughs> น้องอเล็กได้ตรวจเจอเพิ่นนะป๊าป๊าว่านะ เออก็บ่ฮู้กันแต่ว่าณมื้อนี้คือป๊าป๊าก็โอเคป๊าป๊า ไม่มีการอ่าอิหยังนะคะบ่มีการอิหยังไม่มีอาการอะไรเออนั่นล่ะอาการปกตินะคะเดี๋ยวขึ้นไปดูคนเก่งของเราค่ะตอนนี้เพิ่นอยากกินข้าวผัดแม่จ๋าเลยลงมาผัดข้าวให้ค่ะ ผัดข้าวแบบแห้งๆใส่ไข่ใส่เนยนิดนึงค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
หนูโอเคดีไหม อาการไข้เป็นไง ไม่โอเค หิวข้าวแม่จ๋าเลยไปผัดข้าวให้ค่ะพี่น้องข้าวผัด ข้าวผัดใส่ไข่ใส่เนยแซ่บหลาย ตัวห่อนหุ่มๆขึ้นอีกแล้ว ตาลอยแล้วนี่ไหนหันหน้ามามองคุณผู้ชม <laughs> ฝนก็ตกหมดมือค่ะพี่น้อง โอเค ไปแล้วแวะมาส่งข่าวนะคะ